สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกดูข้อมูลจากประสบการณ์จริงของนักศึกษาจิตอาสาท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้เข้าไปสัมผัสงานสาธารณสุขในพื้นที่ชนบทของไทยจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเป็นนักศึกษาคนหนึ่งก้าวเข้าไปในสถานีอนามัยเล็ก ๆ ที่ต้องดูแลคนเกือบ 5,000 คน มันจะเป็นยังไงกันนะ
ครับ น่าสนใจมากครับ
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มาจากรายงานของน้องนักศึกษาทันตสาธารณสุขค่ะ คุณมนชิราวัชพืช ที่เข้าไปฝึกงานจิตอาสาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะลอยหรือที่เราเรียกสั้นๆว่ารพสตเกาะลอยนะคะ
ที่ประจันตคามปราจีนบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่อประจันตคามจอปราจีนบุรี วันนี้เราจะขอโฟกัสแค่ช่วงแรก ๆ ของรายงานก่อนนะคะ ประมาณสัก10หน้าแรก เหมือนดูภาพรวมดูสไลด์แนะนำตัวพื้นที่ก่อน
เหมือนปูพื้นฐานคำความเข้าใจบริบทกันก่อน
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าที่นั่นเป็นยังไงชุมชน หน่วยบริการประชากรก่อนจะไปดูรายละเอียดอื่น ๆ ในรายงาน งั้นเริ่มที่ภาพกว้างๆก่อนเลยนะคะตำบลเกาะลอยอยู่ที่อำเภอประจันตคามปราจีนบุรี มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลอื่น ๆ ทั้งในอำเภอเดียวกัน แล้วก็มีอศรีมหาโพธิ์ด้วย
ครับ
แล้วก็มีการแบ่งการปกครองเป็น 7 หมู่บ้าน คือหมู่ 1 ถึงหมู่ 7 อันนี้ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนเขา
ครับผม
พอมาดูเรื่องคนเรื่องประชากรเนี่ยข้อมูลที่รายงานให้มาเป็นข้อมูลณเดือนเมษา68 นะคะ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก คือทั้งตำบลมีประชากรอยู่ 4,833 คน
โห เกือบ 5,000 คนเลย
ใช่ครับ เกือบ 5,000 ชายหญิงก็ใกล้เคียงกันมาก ผู้ชาย 2,381 ผู้หญิง 2,452
อืม
อาชีพหลักๆ ก็ตามสไตล์ชนบทเลยครับทำนา มีจักสานบ้างแล้วก็รับจ้างทั่วไป
ครับ
ก็เป็นภาพวิถีชีวิตที่เราคุ้นเคยกันดีในพื้นที่ต่างจังหวัด ทีนี้คนเกือบ 5,000 คนเนี่ย มีใครเป็นคนดูแลสุขภาพหลักๆ ในพื้นที่ล่ะคะ ที่ตัวรพสตเกาะลอยที่เป็นเหมือนด่านหน้าสุดเนี่ย มีคนทำงานอยู่กี่คนคะ พอจะบอกได้ไหมคะจากรายงาน
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือรายงานระบุว่าบุคลากรหลักๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดจริง ๆ นะครับ มีท่านผอ.รพสต.1ท่าน พยาบาลวิชาชีพอีกแค่2ท่านเอง
สองท่าน
ครับ แล้วก็มีเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข ซึ่งก็น่าจะเป็นสายงานที่น้องนักศึกษาคนนี้เรียนมา1ท่าน แล้วก็นักวิชาการสาธารณสุขอีก1ท่าน
รวมแล้วคือทีมหลักๆ แกนๆเลยนี่แค่ 5 คนเองเหรอคะ
ใช่ครับ 5 คนจริงๆ แต่ที่สำคัญมากๆเลยคือ เขามีเครือข่ายอสม หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ยเป็นกำลังสำคัญอยู่ถึง 65 คน
โห 65 คน เยอะเหมือนกันนะคะ อสมนี่คือพลังของชุมชนจริง ๆ เลย
ใช่เลยครับ การมีอสมเยอะขนาดเนี้ยมันสะท้อนเลยว่าระบบสาธารณสุขที่นี่ต้องพึ่งพลังชุมชนมากจริง ๆ ในการขับเคลื่อนงานต่างๆ
ทีมหลัก 5 คน บวกกับอสมอีก 65 คน ดูแลประชากรเกือบ 5,000 คน แล้วงานที่รพสตแห่งนี้ต้องทำล่ะคะ มีอะไรบ้าง ดูแล้วแบบว่ามันท้าทายศักยภาพทีมงานขนาดนี้ไหมคะ
ท้าทายแน่นอนครับ ถ้าเราไปดูตารางเวลาให้บริการที่อยู่ในรายงาน ตารางที่ 2 จะเห็นเลยว่างานมันครอบคลุมกว้างมาก ตั้งแต่ตรวจรักษาโรคทั่วไปที่เราไปหาหมอกันปกติ งานอุบัติเหตุฉุกเฉินเบื้องต้นก็ต้องรับ วางแผนครอบครัว งานส่งเสริมสุขภาพตามกลุ่มวัยต่างๆ
ค่ะ
ยังมีงานทันตกรรมอีก มีแพทย์แผนไทยด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่งานตั้งรับที่รพสตอย่างเดียว ยังมีงานเชิงรุกที่สำคัญมาก คือการออกไปเยี่ยมบ้านไปดูแลผู้ป่วยถึงที่ แล้วก็มีงานอนามัยโรงเรียนด้วย
โห ครบวงจรเลยนะคะ แล้วเวลาทำงานล่ะคะ
เวลาทำงานก็จันทร์ถึงศุกร์8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งตามเวลาราชการปกติ แต่เขามีเปิดวันเสาร์ด้วยนะครับ9โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งเย็นเลย
ปรับตามเอาท์ไลน์
อ๋อ มีวันเสาร์ด้วย
ค่ะ
การที่ทีมงานเล็กๆ ต้องดูแลบริการที่กว้างขนาดนี้ มันก็ยิ่งตอกย้ำบทบาทของอสม แล้วก็อาจจะหมายถึงภาระงานที่หนักเอาการของบุคลากรแต่ละคนเลยนะครับ
น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ พอเห็นภาพความท้าทายของทีมงานแล้ว ลองย้อนกลับมาดูที่ผู้รับบริการอีกที นอกจากจำนวนรวม 4,833 คนแล้ว ในรายงานมีข้อมูลเชิงลึกกว่านั้นอีกไหมคะ อย่างเช่นโครงสร้างอายุหรือแยกรายหมู่บ้าน
มีครับ ละเอียดเลยทีเดียว มีทั้งพีระมิดประชากรให้ดูภาพรวม ภาพที่ 2 แล้วก็มีข้อมูลแยกรายหมู่บ้านด้วย อย่างตารางที่ 4 ในรายงานเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างหมู่ 1 บ้านค้อ
ค่ะ หมู่1บ้านค้อ
มีประชากร 797 คน แล้วยังลงรายละเอียดไปถึงกลุ่มอายุ เช่นบอกว่าผู้สูงอายุ 75 ปีขึ้นไป มีกี่คน ในที่นี้คือ 68 คน
อ๋อ ลงลึกขนาดนั้นเลย ทำไมข้อมูลละเอียดระดับนี้ถึงสำคัญกับรพสตล่ะคะ
สำคัญมากครับผม การมีข้อมูลประชากรที่ละเอียด ไม่ใช่แค่ยอดรวม แต่รู้โครงสร้างอายุ รู้ว่าแต่ละหมู่บ้านมีใครอยู่เท่าไหร่เนี่ย มันเป็นหัวใจเลยครับผมของการวางแผนงานสาธารณสุขในระดับปฐมภูมิ คือมันทำให้รพสตรู้ว่า เอ๊ะ พื้นที่นี้หรือภาพรวมเนี่ย เราต้องเน้นดูแลกลุ่มไหนเป็นพิเศษ
เช่น
เช่น ถ้าหมู่บ้านนี้มีเด็กเล็กเยอะ ก็ต้องไปเน้นงานอนามัยแม่และเด็ก การให้วัคซีนอะไรพวกนี้ หรือถ้าอีกหมู่บ้านหนึ่งมีผู้สูงอายุเยอะ มีคนป่วยโรคเรื้อรังเยอะ ก็ต้องวางแผนการเยี่ยมบ้านให้ดี จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
การมีข้อมูลที่แม่นยำแบบนี้ มันทำให้นักศึกษาที่ไปฝึกงานอย่างคุณมนทิรา ได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า งานสาธารณสุขชุมชนเนี่ย มันไม่ใช่แค่รอคนป่วยเดินเข้ามาหา แต่คือการวางแผนเชิงรุก โดยใช้ข้อมูลจริง ๆ เป็นฐานคิด
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ งั้นพอจะสรุปได้ว่า ข้อมูลจากช่วงแรก ๆ ของรายงาน หรือสไลด์แนะนำพื้นที่ชุดนี้เนี่ย ช่วยฉายภาพให้เราเห็นว่ารพสตเกาะลอย เป็นหน่วยบริการสุขภาพในชุมชนชนบทจริง ๆ ที่มีทีมงานหลักน้อยมาก แต่ต้องรับผิดชอบงานกว้างมาก ครอบคลุมคนเกือบ 5,000 คน การทำงานก็เลยต้องพึ่งพาพลังสำคัญจากอสม แล้วก็ต้องมีข้อมูลประชากรที่ละเอียดแม่นยำเป็นเครื่องมือสำคัญในการวางแผนงาน
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งภาพรวมที่เราได้จากข้อมูลเชิงสถิติโครงสร้างพวกนี้เนี่ย มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจต่อยอดไปได้อีกนะครับ คือแล้วในมุมของคนในชุมชนจริง ๆ ล่ะ ไอ้ตัวเลขโครงสร้างที่เราเห็นเนี่ย มันแปลออกมาเป็นประสบการณ์จริง ในการเข้าถึงบริการสุขภาพของเขาอย่างไง
อืม
เขาอาจจะรู้สึกยังไงกับบริการที่ได้รับ มันเพียงพอไหม สะดวกหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่กับอาสาสมัครมันเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้เป็นมิติที่บางที่ตัวเลขอย่างเดียวมันบอกไม่ได้ทั้งหมดนะครับ
เป็นประเด็นที่ชวนคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า เบื้องหลังข้อมูลโครงสร้างที่เราคุยกันไปเนี่ย มันมีเรื่องราว มีมุมมอง มีความรู้สึกอะไรซ่อนอยู่อีกบ้างนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเพียงการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นจากรายงานประสบการณ์จิตอาสาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะลอยเท่านั้นนะคะ ยังมีรายละเอียดอื่น ๆ ที่น่าสนใจรออยู่ในส่วนถัดๆไปของรายงานฉบับเต็มเลยค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ วันนี้ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ